สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาทำหัวข้อคลิป Pick a Card นะคะ แต่ว่าจะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ภาพรวมของ วันนะคะ วันที่วันเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนาะนะคะ วันเกิด ดูตามวันเกิดนะคะ ซึ่งจะเป็นดวงราย 3 เดือนนะคะ นั่นก็คือมกรากุมภามีนาคมนะคะ เราจะเริ่มที่เช้าวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ แต้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากที่จะ ติดตามนะคะ เรามีเพจ Facebook Page นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ Red Lips Telling นะคะ ไปกดติดตามกันได้ แล้วก็หรือว่าถ้าใครที่อยากจะติดตามแต้วนะคะ ในช่องทางอื่นๆเนาะที่ไม่ใช่การเป็นแม่หมอนะคะ แต้วมี Facebook Page นะคะ ที่เล่าเรื่องราวการเดินทางของแต้วนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเที่ยวเนาะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ไปติดตามกันได้ชื่อเพจ Facebook Page นะคะ ชื่อว่า Red Lips Journey นะคะ แต้วทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปเนาะนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมของหลายคนนะคะ ที่เข้ามาฟังนะ เรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้เนาะ คุณอาจจะได้รับสารบางอย่างจากจักรวาล หากประโยคหรือเนื้อความในคลิปเนี่ยส่วนไหนที่คุณรู้สึกอินหรือว่าขนลุกเนี่ย ประโยคนั้นอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชีวิตจากจักรวาลที่ถูกนำส่งผ่านแต้วมาสู่คุณ แต่ถ้าหากคุณไม่อินเลยหรือว่าไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยกับคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สารของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแต้วเปิดไพ่ไว้ แต้ว shuffle ไพ่ไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ มันจะไม่มีการแบบมาเปิด เพิ่มเติมอะไรใดๆในคลิปนะคะ ก็เพื่อลดเวลาเนาะนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแต้วจะแยกนะคะ เป็นในเรื่องของภาพรวมเนาะว่า 3 เดือนนี้เนี่ยธีมอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แล้วก็จะแยกเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยจะดูคร่าวๆเท่านั้นเนาะ จะไม่ได้ จำเพาะเจาะจงนะคะว่าเป็น ทุกสถานะขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าดูที่หน้าไพ่ออกมานะคะ แล้วมันโอนเอ็นไปที่สถานะไหนก็จะอ่านตามสถานะนั้นที่แต้วรู้สึกนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ขอดูพลังงานรวมนะคะ ของ คุณวันอาทิตย์เนาะใน 3 เดือนนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ ตัวคุณเป็นยังไงคะ ใบแรก Ace of Swords โอ้ การตัดสินใจนะคะ วางตรงไหนดี ขอเล็งกับกล้องแป๊บ คิดว่าประมาณนี้ ใบที่2ค่ะ Four of Cups ใบที่3ค่ะ Six of Wands ใบที่4ค่ะ Two of Wands ขออนุญาตนะคะ ใบที่5 Justice แล้วก็ใบที่6นะคะ โอ้ Six of Swords Six of Swords นะคะ แล้วก็ทีนี้จะใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับเพื่อแยกเป็นเรื่องของการงาน เราเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะ ใบแรก โอ้ Justice มีไพ่ซ้ำเนาะ นี่ Justice นะคะ Nine of Cups นะคะ แปลว่าชาววันอาทิตย์เนี่ย ในช่วง3เดือนนี้คุณอาจจะคิดในเรื่องของงานเป็นพิเศษเนาะนะคะ King of Cups ทีนี้ในเรื่องของการเงินค่ะ King of Swords นะคะ The Hanged Man Nine of Cups ว้าว คุณได้ Nine of Cups ซ้ำด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักค่ะ The Fool โอ้ นะคะ Death ว้าว แล้วก็ใบสุดท้าย Four of Coins หรือว่า Four of Pentacles นะคะ ทีนี้ไพ่ตัวช่วยเนาะ ไพ่นางฟ้า โอ้ go for it เดี๋ยวต้องอ่านทีหลังเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไพ่พรหมยานเนาะ พระยาสุครีพนะคะ เดี๋ยวต้องอ่านให้ฟังทีหลังนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันสำหรับดวงราย3เดือนนะคะ มกราคมกุมภามีนาคมสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ เรามาเริ่มที่ตัวคุณกันก่อนโดยภาพรวมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นภาพรวมเนาะนะคะ ดวงของคุณ3เดือน แล้วก็อันนี้จะเป็นแยกเป็นการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ตัวคุณ คุณได้เนี่ย Ace of Swords นะคะ และดูเหมือนนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้มันจะมีการเขาเรียกว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณอะ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ ครั้งสำคัญในชีวิตเลยเนาะ แต้วมองว่านะมันมีแนวโน้มเป็นไปในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะหนักเนาะ เพราะว่าไพ่ไม้ขึ้นนะคะ แต้วรู้สึกว่านะ ใครบางคนอาจจะเหมือนกับวางแผนหรือเปล่านะ วางแผนที่จะ ออกไปทำงานของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าออกวางแผนที่จะเปลี่ยนงานอะไปสู่งานใหม่ งานที่ดีกว่าเดิม งานที่มันใช่ตัวคุณมากกว่าเดิมอะ และดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้คุณมีความเหมือนกับไม่ค่อยพอใจในอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเปล่านะคะ เนี่ย เหมือนความไม่พอใจในชีวิตอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มองว่าเป็นเรื่องงานเนาะ อย่างที่บอกเพราะ Six of Wands ขึ้นมานะ ใครบางคนอาจจะทำงานที่เป็นในลักษณะของงานที่อยู่ในกรอบในระเบียบ อย่างเช่นงานรับราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ งานที่เหมือนกับ เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้ justice ขึ้นนะคะ ใครบางคนที่เป็นชาววันอาทิตย์เนี่ยคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ ธาตุลมเนาะนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับราชการรัฐวิสาหกิจบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งหมดทนาย ผู้พิพากษาอัยการทหารตำรวจ หรือว่างานที่อยู่ในกฎระเบียบอะที่เคร่งครัดอะอยู่ในกรอบอยู่ในแบบแผนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานบริษัทงานอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนคือแลดูรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ใช่งานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว น่าจะเป็นงานที่อยู่ในกรอบในระเบียบ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือว่า ไม่ค่อยมีความสุขอะหรือว่ามีความทุกข์ใจในชีวิตอยู่อะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะทำให้คุณอึดอัดอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากเท่าที่ควร ใครบางคนอาจจะถึงเวลาที่อาจจะต้องตัดสินใจที่จะแบบออกจากจุดเดิมที่คุณเป็นอยู่เนาะเพราะว่าไพ่ Six of Swords ขึ้นเนี่ย เป็นไพ่ของการออกจากจุดเดิมเนาะจุดที่เป็นอยู่นะคะ การออกไปหาสิ่งใหม่การแบบเหมือนออกไป เขาเรียกว่าอะไรออก ไปจากหนทางเดิมๆที่เคยอยู่เคยเป็นอะไรเงี้ยนะคะ ใครบางคนเหมือนแต้วมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ ทำงานมานานแล้วอ่ะหมายถึงว่าทำงานเดิมที่คุณเป็นอยู่อะนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่บริษัทใช่ไหมอาจจะเป็นบริษัทที่คุณอยู่มานานแล้วเกินกว่า5ปีหรือเกินกว่า7ปีหรือเกินกว่า10ปีอะไรเงี้ยคือต้องเป็นคนที่อยู่มานานมากๆแล้วอะค่ะแล้วมันอาจจะมีความรู้สึกอิ่มตัวหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรบางจุดที่แบบ คุณเริ่มไม่พอใจในจุดที่เป็นอยู่แล้วอะแล้วก็อยากที่จะหาทางออกอยากที่จะหาทางไปอยากที่จะตัดสินใจสักทีว่าจะ ทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตกับโมเมนต์เนี่ยที่คุณเผชิญอยู่นะคะ มันก็เลยออกจะเป็นธีมหลักๆใน3เดือนนี้เนี่ยก็คือคุณอยากที่จะ ตัดสินใจอะ ให้แน่นอนกับชีวิตเนาะว่า จะอยู่หรือจะไปอะไอ้ความที่คุณไม่พอใจในชีวิตตอนนี้คุณอยากจะตัดสินใจสักทีว่าจะเอาอย่างไรกับมันนะคะ เหมือนหาทางออกหาลู่ทางแหละประมาณว่านะคะแต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่แต้วเรียกว่า เด็ดขาดอะ เด็ดขาดเข้มแข็งนะคะแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่คุณเหมือนไตร่ตรองมาดีแล้วอะด้วยตัวคุณเนาะใครบางคนมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะอย่างเช่นถ้าจะออกจากงานนะ ก็มีการวางแผนเก็บเงินเก็บทองอะไรอย่างงี้นะคะวางแผนที่จะแบบออกไปแล้วจะไปทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเริ่มแบบมองเห็นลู่ทางอะไรเงี้ยที่จะไปคือมัน คล้ายๆกับมันไม่ใช่การที่คุณจะตัดสินใจแบบปุบปับอะค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณจะ คิดไตร่ตรองมาดีแล้วอะประมาณนี้ผ่านการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะอะไรของคุณมาดีแล้วเรียบร้อยเป็นการตัดสินใจที่ช้าๆแต่ว่าผ่านการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกแบบนั้นเนาะทีนี้มา ธีมหลักๆประมาณนี้นะคะมันอยู่วนๆอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจการครุ่นคิด อะไรในชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ3 เดือนนี้เนาะทีนี้เป็นในเรื่องของการงานนะคะ ฝั่งนี้คุณได้ไพ่ Justice นะคะ Nine of Cups King of Cups นะคะ ไพ่3ใบนี้บอกอะไรคะ Justice คุณได้ไพ่ซ้ำกับ จุดที่เป็น mindset หรือว่าความคิดของคุณอะ Justice นั่นแปลว่าอะไรต้องมีความรู้สึกว่าใครบางคนคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ราชการจริงๆนะคะเป็นไปได้นะคะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งหมดทนายความอัยการผู้พิพากษาเนี่ยเพราะมันเป็นไพ่ตัวคุณอะในเรื่องของงานนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เหมือนคุณอยู่ในกรอบมานานอะอย่างที่เต้าบอกคุณอาจจะรู้สึกว่า จิตของคุณหรือว่า mindset ของคุณมันอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนไปแล้วก็ได้อะคุณอาจจะอยากออกไปใช้ชีวิตที่มันเป็นของตัวคุณเองจริงๆอะค่ะหรือว่าอาจจะอยากที่จะออกไปทำงานที่มันเป็นตัวของคุณจริงๆอะที่ไม่ได้ที่มันข้ามพ้นหรือว่าหลุดพ้นออกจากกรอบหรือระเบียบอะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่ณเวลานี้อะนะคะ Nine of Cups เนี่ยออกมาบอกเนี่ยคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมเขานั่งฟินอยู่ริมทะเลแล้วเขาก็เกาะกองทรายอะไรของเขาอะ เป็นชีวิตที่ชิลมากๆนะคะ King of Cups ก็เช่นเดียวกันเนาะเนี่ยเหมือน เป็นพระราชาที่อยู่กลางทะเลอะคุณ <laughs> คือไพ่ Cups เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของน้ำน้ำมันจะเป็นในเรื่องของความอ่อนไหวความที่แบบเหมือนทำอะไรตามอารมณ์มันเป็น feeling แบบตามอารมณ์อะเหมือนตั้งแต่มีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเบรกจากจุดเนี้ย ที่อยู่ในกรอบในระเบียบใน rules อะไรบางอย่างที่มันเป็นมาแล้วคุณอาจจะอึดอัดแล้วอาจจะแบบฉันอยากจะออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะใช้อะฉันอยากจะไปทำงานในแบบที่ฉันอยากจะทำอะ มันเป็น feel ประมาณนี้ที่เรารู้สึกนะคะ จากไพ่ที่อยู่ในกรอบในระเบียบกลายเป็นไพ่ของคนที่เหมือนใช้อารมณ์ในการ <laughs> ดำเนินชีวิตการที่แบบใช้ชีวิตแบบที่ฉันอยากจะทำอยากจะใช้อะไรเงี้ยนะมันเป็น feel แบบนั้นทีนี้เนี่ยเต้าก็เลยมองว่านะคะคุณอาจจะ หางานหรือเปล่าที่อาจจะเป็นอิสระมากขึ้นกว่านี้นะที่เต้ามองนะคะ เป็นอิสระมากขึ้นกว่านี้จากกรอบระเบียบอะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่นะคะ หรือไปทำงานเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ ที่เราเห็นเนาะทำกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเองก็ได้นะใน3เดือนนี้คุณอาจจะมองหาข้อมูลหรืออะไรบางอย่างเนาะอยากจะเป็นนายตัวเองนะคะ หรืออาจจริงๆอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้สัญชาตญาณความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะการเป็นนายตัวเองอะการเป็นนายตัวเองทำงานที่เป็นของตัวคุณเองอะนะคะ งานอะไรบางอย่าง แล้วก็เหมือนคุณอะอยากที่จะหลุดออกจากกรอบอะต้องมองว่าคุณอาจจะอยากถึงขั้นที่มองงานที่แบบประมาณว่าฉันสามารถที่จะทำตอนไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ที่แบบไม่มีใครมาบังคับฉันอะไรเงี้ย คุณเห็นคิงคนนี้ไหม คือคนนี้เขาเหมือน ทำงานอยู่ใน น่าจะเป็นคอร์ดอะศาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย อยู่ในศาลหรือเปล่าข้างหลังมีเสา มีแบบดูเป็นแบบ symmetry อะแล้วแบบเหมือนกำลังอาจจะพิพากษาอะไรบางอย่างอยู่เหมือนทำงานอยู่ในที่ที่มันเป็นกฎเป็นระเบียบเป็นแบบแผนเป็นศาลเป็นที่ที่จะต้องอยู่อะ แต่พอมาเป็น feel แบบเนี้ย คุณ King of Cups คนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของกิจการค่ะ คุณ King คนเนี้ย เหมือนเขาทำงานอยู่กลางทะเลคุณ <laughs> เขาทำแล้วก็มีแมวมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยแบบมันเป็น feel แบบอย่างนั้นอ่ะมันคุณเนี่ยอาจจะอยากปลดล็อกตัวเองที่แบบฉันอยากจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ ฉันทำงานริมทะเลฉันก็ทำงานได้ตังค์ฉันก็เข้าอะไรเงี้ยนะคะ มันเหมือนเป็น feel แบบนะคือเหมือนคุณอยากจะพลิกไปเลยอ่ะพลิกชีวิตจากคนที่อยู่ในกรอบในกฎเกณฑ์ไปอยู่แบบ out of box ไปเลยอ่ะประมาณนี้อยู่นอกกรอบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เต้ารู้สึกแต่มันคือไพ่มันยังไม่ได้เล่าชัดเจนว่ามันจะเป็นอาชีพไหนเนาะแต่ว่าเพียงแต่มันขึ้นมาแค่2อันเหมือนมันอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการหรือเปล่าหรือว่า งานที่ใช้อารมณ์ในการทำงานหรือเปล่าหรือว่างานที่แบบ ฟรีสไตล์แบบทำตอนไหนยังไงก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต้วตั้ง ความหมายไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยคนได้ King of Swords นะคะได้ The Hanged Man แล้วก็ Nine of Cups นะคะ คุณแลดูว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงินนะในท้ายที่สุดแล้วอะแต่มันเหมือนกับ เหมือนมันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำแหละนะคะ King of Swords เนี่ยคือเป็นไพ่ของคนที่แบบ เหมือนต้องต่อสู้ด้วยตัวของเขาเองอะคนที่ต้องใช้เหมือน ตรรกะหรืออะไรบางอย่างด้วยตัวของเขาเองในการสร้างเงินสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่อาจจะในช่วง3เดือนนี้คุณอาจจะแบบต้องต่อสู้ด้วยตัวเองในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ หมายถึงว่า เหมือนต้องใช้ความแข็งแกร่งภายในส่วนตัว คือ อาจจะไม่มีโชคในเรื่องของคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย มันคุณจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ใน3เดือนนี้นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยมีไพ่ที่ต้องระวังก็คือ The Hanged Man เนี่ย Hanged Man ออกมาบอกว่า ใครบางคนคุณอาจจะ เหมือนกับตั้งมีความรู้สึกว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าตัวคุณเป็น King of Swords อะแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้แหละ เพราะคุณมีเหมือนเป็นคนที่มีตรรกะหรือว่าความคิดอะไรบางอย่าง <coughs> เป็นของตัวเองในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย มันยากที่จะถูกหลอก แต่ว่ามันมีไพ่ Hangman ขึ้นก็ต้องเตือนใครบางคนอาจจะเอาเงินไปใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรผิดที่ผิดทางอะไรเงี้ยนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำ เนี่ยเหมือนใครบางคนเอาเงินไปใช้แบบผิดที่ผิดทางอาจจะลงทุนอะไรบางอย่างที่ คุณไม่ถนัดอะแล้วคุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้ ค้นคว้าหาข้อมูลอะไรมากพออะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะทำให้เกิดการสูญเสีย หรือว่าระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงอะไรเงี้ยอย่างเช่น มีคนที่แบบมาชวนคุณทำธุรกิจแล้วว่าพอไปรู้ที่หลังมันกลายเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยให้ระวังดีๆเนาะช่วงนี้คนโดนกันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วคนเดือดร้อนลำบากในเรื่องของเงินเนาะ หรือว่าแบบ ที่แบบอะไรนะแบบ ชวนทำงานออนไลน์เสร็จแล้วก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะกลายเป็นแบบทวงหนี้กลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราระมัดระวังให้ดีๆนะคะ แต่ว่าแต้วมองว่าคุณอาจจะผ่านไปได้ แต่ว่าให้เน้นในเรื่องของแบบถ้าคุณแบบ เขาเรียกว่ามีความอาจจะมีความอยากได้มากจนเกินไปอ่ะมีความโลภในเรื่องของเงินมากจนเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้คุณเกิดเป็นแฮงแมนได้หรือว่าถูกหลอกได้อ่ะหรือว่าการที่แบบเหมือนกับคุณอาจจะไปลงทุนที่ผิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิด เกินกำลังของตัวเองอย่างนี้ดีกว่านะคะ มันจะทำให้คุณเสียมากกว่าได้อะถ้าใครที่คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจเนาะให้รู้จักประมาณตนนะคะ ว่าตัวเองสามารถที่จะรับผิดชอบอะไรได้มากแค่ไหนอะคือการที่คุณจะเป็น Nine of Cups อะคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอะมันอาจจะทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรมองไม่เห็นจุดบอดของสิ่งที่แบบ ธุรกิจหนึ่งที่คุณแบบไปรู้มาหรือว่ามีเพื่อนมาชวนอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้แบบปิดหูปิดตาคุณไปอย่างเช่นบอกว่าเนี่ย ลงทุนธุรกิจนี้นะได้แบบ return 15% ต่อเดือนนะแบบ income แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างมันมีที่ไหนคุณ <laughs> ลงทุนมันต้องมีขึ้นมีลงนะคะ มันไม่มีทางจะขึ้นไปได้ตลอดเนาะเราดังนั้นเราก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ คือเน้นในเรื่องของการศึกษาว่าง่ายๆก่อนที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไร แต่ว่าต้องไม่เห็นในเรื่องของ คือคุณมี income แหละ แต่ว่า ไพ่มันออกมาเน้นในเรื่องของระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากกว่าเนาะในช่วง3เดือนนี้นะ ถ้าคุณคิดที่จะทำธุรกิจลงทุนอะไรก็ไตร่ตรองให้ดีเนาะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ แต้วมองว่านะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะมีแบบสิ่งที่คุณลงทุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมันจะ ออกดอกออกผลงอกเงยให้คุณได้เก็บเกี่ยวอ่ะในช่วง3เดือนนี้นะก็เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้เหมือนกัน โอเคทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยแต้วก็จะไม่ได้อ่านเน้นมากมากเนาะอยู่ที่ว่าพลังงานมันขึ้นประมาณไหนนะคะคุณได้ไพ่ The Fool นะคะ Death แล้วก็ Four of Coins นะคะ ก็แต้วมองว่านะ The Fool นี้คือพลังงานของคนที่เป็นอิสระ แล้วก็ยังไม่อยากที่จะจริงจังกับในเรื่องของความรักเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดอะแลดูว่าในช่วงนี้คุณรักอิสระมากนะในช่วง3เดือนนี้เนาะ แต้วมีความรู้สึกว่าใครเข้ามาคุณอาจจะยังไม่ได้ commitment หรือว่าตกลงปลงใจอะไรอะ ใครบางคนอาจจะเพิ่งผ่านความรัก ที่แย่ๆมาก่อนเนาะอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะอันนี้หมายถึงคนโสดก็ได้หรือว่าหมายถึงคนที่เคยแต่งงานหรือว่ามีคู่มีแฟนแล้วก็ได้เนาะคุณอาจจะเพิ่งผ่านการจบเลิกราหย่าร้างกับคนที่ไม่ใช่ไปนะคะแล้วเหมือนคุณอะกลับมาอยู่กับตัวเองอะกลับมาเป็นโสดกลับมาใช้ชีวิตคนเดียวอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคุณอยู่ในสถานะหนึ่งมานานอะแล้วพอคุณกลับมาอยู่เป็นโสดปุ๊บอะ มันก็เลยเหมือนกับคุณเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะ enjoy กับชีวิตอะ The Fool เป็นคนที่เหมือนกับ พร้อมที่จะลองสิ่งใหม่พร้อมที่จะเสี่ยงพร้อมที่จะลุยอะเหมือนกับคุณ enjoy กับชีวิตในช่วงเวลานี้อะนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะแต่ว่าแลดูว่าถ้าใครเข้ามาแต้วรู้สึกว่าคุณจะยังไม่ได้ commitment อะไรเร็วๆนี้ภายใน3เดือนนี้หรอกเพียงแต่จะดูไปก่อนเหมือนคุณกลับมาใช้ชีวิตโสดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้ว รู้สึกว่าชีวิตมันก็ enjoy ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะในจุดที่เหมือนเพิ่งผ่านมาผ่านแบบความรักที่ไม่ดีความรักที่แย่ๆมาอะไรเงี้ยนะคะ กลับมา enjoy กับชีวิตของการอยู่คนเดียวการแบบทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำไปไหนก็ได้ที่อยากจะไปไม่ได้มีใครมากะมาเกณฑ์อะไรไม่ต้องบอกใครอะไรเงี้ยมันคุณ enjoy กับชีวิตอะไรประมาณนี้อยู่ในช่วง3เดือนเนี้ยนะคะแล้วก็ใครบางคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวด้วยนะ Four of Coins ขึ้นหรือว่า Four of Pentacles นะคะ ใครบางคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวในช่วง3เดือนนี้เก็บตัวในที่นี้ก็คืออาจจะอยู่กับตัวเองแหละแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปอะไรเงี้ย หรือว่าใครบางคนอาจจะกลับมาเขาเรียกว่าจัดการในเรื่องของระบบระเบียบแบบแผนอะไรบางอย่างในชีวิตเสียใหม่นะคะอย่างเช่นถ้าคนที่แบบเหมือนกับอยู่กับ คู่มานานอะไรเงี้ยสมมุตินะคะอยู่กับคู่มานานเนาะแล้ววันหนึ่งเลิกกันอย่างเงี้ยนะคะเลิกกันแล้วคุณกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่เป็นโสดอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมีการ set up ระบบอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณใหม่อะจากที่แบบว่าเหมือนกับเคยแชร์บ้านอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยจ่ายค่าสมมตินะจ่ายค่าห้องคนละครึ่งอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบmove ต่างคนต่าง move ไปอยู่คนละที่แล้วคุณอาจจะอยู่ห้องเล็กลงแล้วคุณอาจจะต้องแบบ จัดการอะไรในชีวิตใหม่จากที่เคยกินข้าวแชร์กันซื้อก็แบบซื้อเยอะๆก็กลายเป็นซื้อน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมาอยู่คนเดียวไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปไหนมาไหนก็คนเดียวเหมือนต้องปรับระบบระเบียบอะไรวิธีคิดอะไรบางอย่างด้วยนะคะที่ต้องเห็นเนาะ นอกจากปรับชีวิตแล้วก็ปรับระบบระเบียบอะไรบางอย่างในชีวิตด้วย แล้วก็เหมือนค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็เหมือนกับกลับมามองอะไรทำอะไรในจุดของตัวคุณคนเดียวอะโฟกัสที่ตัวเองอะว่าง่ายๆนะมันคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเนาะวางแผนระบบระเบียบในชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งมันเป็นไพ่เป็นจุดที่ดีนะแต้วมีความรู้สึกแบบนั้นนะถ้าคุณแบบเพิ่งที่จะออกจากความสัมพันธ์เลยนะคะ การที่คุณเป็น The Fool แล้วก็เป็น Four of Coins อะแต้วมีความรู้สึกว่ามันดีมากๆ คือคุณอะสามารถที่จะ enjoy life ได้แล้วก็เหมือนกับกลับมาวางแผนชีวิต set up ชีวิตของคุณใหม่อะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปเมื่อคุณพร้อมอะนะคะแต้วมีความรู้สึกประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ในความรักนะคะที่แต้วอ่าน ทีนี้เนี่ยเรามาดูไพ่ตัวช่วยนะคะ Go for it นะคะ Your prayers and positive expectations have been heard and answered. We've been working with you on this situation since its genesis, and we continue to watch over you and everyone involved. Stay on your present path, as it will take you very far indeed นะคะ Go for it ไพ่ใบนี้แต้วแอบมีความรู้สึกว่านะ ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่นะ ให้คุณทำมันต่อไปนะคะ คือแต้วไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเนาะ แต่ว่าไพ่ Future มันออกมาบอกว่าคุณจะออกจากจุดเดิมที่คุณเป็นนะคะ แต่ว่าทีนี้ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณอะทำในเส้นทางที่คุณต้องทำต่อไปเนาะ มันจะพาคุณไปไกลแบบ มากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณจินตนาการอีกอะนะคะ ต้องเป็นหนทางที่มันมาจาก เขาเรียกว่าอะไร หัวใจคุณเรียกร้องเท่านั้นนะ ที่อยากจะทำนะคะ มันถึงจะก้าวหน้าก้าวกระโดดไปได้ไกลนะคะ ทีนี้เนี่ย ใบสุดท้ายพระ อันนี้เป็นการใช้แบบ mix นะคะ เป็นไพ่ อะไรนะ พรหมยานนะคะ พรหมยานต้องเอามาใช้แค่ใบเดียวเนาะ เพื่อเป็นคำแนะนำหรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ จะให้กับคุณเนาะ คุณได้ไพ่พญาสุครีพนะคะ หรือว่าปีระกาเนาะ เดี๋ยวต้องจะอ่านให้ฟังเนาะ อันนี้ขออ่านจากแบบ สมุดที่ต้องจดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะตรงกว่าเนาะนะคะ พญาสุครีพเนี่ย คุณลองฟังดูดีๆนะ ความหมายของพญาสุครีพเนี่ย มันเหมือนกับเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของทำมาหากิน การทำมาหากินนะ เพราะว่าอะไรที่แต้วบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ตัดสินใจอาจจะแบบเดินออกจากจุดเดิมที่คุณเป็นอะไรเงี้ย คุณอาจจะเข้าสู่ ลูปนะคะ ของการแบบจะต้องต่อสู้ในเรื่องของการทำมาหากินอะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ คุณต้องขยันหมั่นเพียรในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องออกไปเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าอยู่ในลักษณะของการทำงานที่เหมือนกับคุณไม่ยึดติดในรูปแบบชีวิตนะคะ การงานอาชีพเนาะงานที่มีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจะเหมาะกับคุณนะคะ แต้วแอบมีความรู้สึกว่า มันเป็นใบของคุณมากๆนะ เพราะว่าอย่างที่แต้วบอกว่าคุณอาจจะอยู่ในกรอบในระเบียบอะไรบางอย่างมานานแล้วอาจจะ อยากจะออกไปจากจุดเนี้ยที่มีอิสระในการทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นการงานอาชีพของไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่านะคะ คุณเหมาะกับงานที่มีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือว่างานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆน่ะ คุณเป็นคนเจ้าระเบียบรอบคอบละเอียดเนาะบางทีก็ดูเหมือนจู้จี้จุกจิก อาชีพที่อาจจะเหมาะสมกับคุณนะถ้าใครสำหรับใครที่อาจจะกำลังคิดที่จะออกจากจุดนี้นะคะจุดเดิมอาชีพเดิมเนาะอาชีพที่เหมาะสมกับคุณก็คือการบริหารงานบุคคลพนักงานสอบบัญชีการเงินหรืองานที่ต้องใช้ทักษะในการพูดที่ปรึกษาทางธุรกิจนักประชาสัมพันธ์พนักงานขายได้ทั้งหมดเลยเนาะนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีความสามารถในการจัดการการเงินเป็นอย่างดีเนาะทำให้เหมือนกับประสบปัญหาทางการเงินเนี่ยไม่บ่อยนะคะเว้นว่าเหมือนมันจะถูกหยิบยืมจากญาติพี่น้องอะหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ย มันจริงๆด้วยมันเหมือนอย่างที่เต้าบอกให้ระมัดระวังเนาะ การที่เต้าบอกอันนี้มันอาจจะเป็นการลงทุนที่แบบคุณไม่รอบคอบอันนี้อาจจะหมายรวมถึงการถูกหยิบยืมจากคนอื่นๆหรือว่าญาติพี่น้องที่มันอาจจะทำให้คุณต้องเดือดร้อนทั้งที่คุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคุณเข้าใจความหมายปะให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ เอ้ย <laughs> ในหนังสือเขียนด้วยเนาะรวมถึงการ ใช้จ่ายที่ไพ่ใบนี้บอกนะคะรวมถึงการใช้จ่ายเรื่องลงทุนและทำธุรกิจผิดพลาดเนี่ยเหมือนที่แฮงแมนบอกเลยนะคะ อาจทำให้การเงินสะดุดกระทันหันเฮ้ยแบบมันมีความคล้องกันแบบไม่มีสาเหตุนะคะแปลกดี เนาะนะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นก็จะผ่านพ้นไปได้เนาะสถานการณ์แฮงแมนของคุณมันก็จะอยู่ภายในแค่3เดือนนี้แหละแต่ว่าถ้าคุณระวังอย่างที่แต้วบอกไปมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ ก็มีอะไรอีกนะ บทสรุปนะคะของไพ่พญาสุครีพเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะหมายถึงว่าการที่คุณต้องริเริ่มหรือว่าลงมือทำอะไรใหม่ๆนะที่ต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถในด้านต่างๆอย่างสูงมีโอกาสในการโยกย้าย <laughs> ขนลุกเลยนะคะมีโอกาสในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานนะหรือว่าการสร้างหลักฐานในอนาคตให้กับตัวเองในระยะเวลาอันใกล้นะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือก <laughs> จะบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกองไม่ใช่นะคะเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะชาววันอาทิตย์เนาะดวงราย3เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาฟังแต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอแต้วเช่นเดียวกันนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ